ทันทีที่เขา เปิดผ้าคลุมของจิตตาออก ก็ต้องตะลึงกับใบหน้าอันสะสวย ไม่เหมือนศพที่เคยเจอมาก่อน ไม้รู้สึกตัวเองทันทีว่า รู้สึกแปลกๆกับศพ มีความรู้สึกหลงไหล และมีอารมณ์ขึ้นมาทันที ไม้หาทางปิดกล้องทุกตัวในนั้น เพราะเขามีอุบายชั่วร้ายในใจ เมื่อปิดกล้องเสร็จสิ้น ไม้เริ่มความหื่นกาม โดยลูบไล้ศพของจิตตา กระทำอนาจารจนสำเร็จความใคร่ เขาไม่รู้สึกเลยว่า ตนเองนอนกับผี เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ชำเราศพตายทั้งเป็น จิตตาสาวน้อยวัยใส ผู้เกิดมาพร้อมกับฐานะและหน้าตา ที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ครอบครัวของเธอ ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออก เธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว เมื่อเรียนจบแล้ว พ่อแม่จึงวาดหวัง ให้จิตรา สานต่อธุรกิจนี้ไปชั่วลูกชั่วหลาน ถึงแม้ว่าจิตรา จะตามใจพ่อแม่ในเรื่องการเรียน แต่เธอไม่เคยคิด อยากจะทำธุรกิจของที่บ้านเลย เพราะสิ่งที่เธอชอบมากที่สุด คือการเป็นแพทย์ เพื่อจะได้ช่วยรักษาคนที่ยากไร้ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย จิตตาเป็นคนเงียบๆดูน่ารักเรียบร้อย แต่ถ้ามีเรื่องอะไร ที่กระทบจิตใจอย่างหนัก เธอก็แทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคน ได้ในทันที แม้แต่พ่อแม่ ก็ยังไม่เข้าใจกับอารมณ์ลูกสาว ได้ดีเท่าไหร่นัก ในช่วงปิดภาคเรียนในเทอมสุดท้าย หญิงสาวได้ชวนเพื่อนที่สนิท มาทานข้าวที่บ้าน เนื่องจากเธอคิดว่า พอเรียนจบกันไปแล้ว คงจะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอีกนาน จึงถือโอกาสสังสรรค์ก่อนรับปริญญา ในวันนั้นทุกคนสนุกสนานเฮฮากันมาก โดยเฉพาะพาร์ท ได้พูดขึ้นว่า
จิตรา เธอร่ำรวยขนาดนี้ จบมาก็ไม่ต้องทำงานให้ยุ่งยาก อยู่เป็นผีเฝ้าเรือนอยู่นี่แหละ
เพื่อนๆทุกคน ต่างหัวเราะชอบใจในสิ่งที่พาร์ทแซว แต่ไม่มีใครรู้ว่าจิตตา แอบน้อยใจไปบ้าง จากที่จิตตาได้ฟังอย่างนั้น ก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ไม่น้อย เธอคิดในใจ ไอ้เพื่อนคนนี้มันปากพล่อยแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร ไม่ถือสาคำพูดของมันก็จบไป เวลาประมาณเที่ยงคืน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา เพื่อนๆต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือแค่พาด ที่จู่ๆก็ชวนจิตตาออกไปขับรถเล่น ด้วยความที่เมา และอารมณ์ของเด็กวัยคึกคะนอง จิตตาได้แอบนำรถของที่บ้านออกไปขับ ทั้งคู่เปิดเพลงกันอย่างเมามัน ขับรถด้วยความเร็วสูง เมื่อขับรถไปถึงสะพานข้ามแยก ซึ่งเป็นโค้งหักศอก จู่ๆจิตตาหลับใน รถแหกโค้งตกเข้าข้างทาง ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ไม่คิดคือ หญิงสาววัยใส ที่เป็นความหวังของครอบครัว เธอได้เสียชีวิตคาที่ แต่พาดเพื่อนสาวของเธอนั้น อาการสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน เมื่อแม่ของจิตตาทราบข่าว เกิดอาการช็อก จนเป็นลมล้มพับ พวกเขาแทบไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกสาวอันเป็นที่รัก ที่กำลังจะเรียนจบ และมาสานต่อธุรกิจของครอบครัว เธอได้จากพวกเขาไปอย่างไม่มีวันกลับ ศพของจิตตรา ถูกนำไปตกแต่งที่ห้องดับจิต เพราะสภาพศพของเธอ มีบางส่วนที่ไม่สวยงาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ ที่เข้าเวรยามวันนี้เป็นชายหนุ่ม ที่เพิ่งจะอยู่ในช่วงทดลองงาน ชื่อว่าหมาย ทันทีที่เขา เปิดผ้าคลุมของจิตตาออก ก็ต้องตะลึงกับใบหน้าอันสะสวย ไม่เหมือนศพที่เคยเจอมาก่อน เธอเหมือนกับคนที่กำลังนอนหลับไปเท่านั้น ไม้เริ่มตกแต่งบาดแผลฉกรรจ์ ตามบริเวณต่างๆบนร่างกายของเธอ ไม้สังเกตรายงานการเสียชีวิตว่าเกิดจากอะไร กลับไม่พบว่า มีกระดูกแตกหรือหัก พบแค่ว่ามีร่องรอยบาดแผล แต่ก็ไม่น่าถึงกับชีวิตได้ เธอคงจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว จนเสียชีวิตก็เป็นได้ ไม้รู้สึกตัวเองทันทีว่า รู้สึกแปลกๆกับศพ มีความรู้สึกหลงไหล และมีอารมณ์ขึ้นมาทันที ถึงเขาจะเพิ่งเข้ามาทำงาน หรืออยู่ในช่วงทดลองงาน แต่เขาก็รู้ว่า มุมไหนของห้องดับจิต ได้ติดกล้องวงจรปิดไว้บ้าง ไม้หาทางปิดกล้องทุกตัวในนั้น เพราะเขามีอุบายชั่วร้ายในใจ เมื่อปิดกล้องเสร็จสิ้น ไม้เริ่มความหื่นกาม โดยลูบไล้ศพของจิตตา กระทำอนาจารจนสำเร็จความใคร่ เขาไม่รู้สึกเลยว่า ตนเองนอนกับผี เพราะร่างกายของเธออุ่นเหลือเกิน ไม่เย็นจะเยือกเหมือนคนตายแล้วจริงๆเรื่องราวอันแสนพิศวงนี้เกิดขึ้น เมื่อจิตตามีความรู้สึกทั้งหมด ว่าโดนกระทำอะไรบ้าง แต่เธอไม่สามารถขยับตัว หรือตื่นขึ้นมาได้เลย เธอร้องไห้ให้พ่อแม่ช่วย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ไอ้เดนนรกมันทำร้ายหนู ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เธอร้องให้ตายยังไง ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เธอรู้แค่ว่า ตนเองนั้นยังไม่ตายจนกระทั่งถึงเวลา ที่เธอตื่นขึ้นมาได้สักที ขณะที่ไม้ออกไปข้างนอกจิตตาได้ลุกขึ้นมา ด้วยร่างกายอันเปลือยเปล่าเธอช่างหนาวเหลือเกิน จนสั่นสะบั้นไปทั้งตัว จิตตาได้รีบนำผ้าขาวคลุมศพ มาห่อตัวเอาไว้ และเดินดูรอบๆห้อง เธอเห็นศพนอนเรียงรายกัน ทำให้ร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะทั้งกลัวทั้งเครียดแค้นว่า โดนไม้ทำอะไรไม่ดีกับตน จิตตาโกรธแค้นอย่างหนัก ซึ่งเธอรู้แค่ว่าตนเองนั้นยังไม่ตายเธอจะจัดการกับไม้อย่างสาสม จิตตาได้มองดูรอบๆห้องจนเห็นมีดของแพทย์ ที่วางไว้สำหรับผ่าชันสูตรศพ เธอหยิบขึ้นมาในทันที จากนั้นเธอทำทีไปนอนอยู่บนเตียงเช่นเดิม และทำให้เหมือนกับสภาพเดิมคือนอนหลับตาไว้คลายศพ เสียงเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเสียงคนผิวปากอย่างอารมณ์ดี จิตตากำมีดไว้แน่น สักพักเธอรู้สึกว่า ไม้ได้ใช้มือมาลูบตนเองอีกครั้ง รวมถึงการกอดหอมที่ไม่ยั้ง ความแค้นทวีคูณขึ้น ขณะที่ไม้ กำลังคลอเคลียอยู่นั้น เธอใช้มีดแทงเข้าไปที่ด้านหลังของไม้อย่างบ้าคลั่ง จนไม้ล้มลง ร้องครวญครางอย่างกระเจอผี และไม้บาดเจ็บอย่างหนัก
ไอ้คนชั่ว คนอย่างมึงต้องตายเท่านั้น
ไม้เสียเลือดอย่างหนัก เลือดนองพื้นดับอนาถคาห้องดับจิต จิตตาเหมือนคนเสียสติ เมื่อเธอคิดว่าชีวิตดังละครตายไปแล้วยังมีคนมาทำลาย ชำเล่าแม้กระทั่งศพ พอฟื้นขึ้นมาได้ ทุกอย่างก็สายเกินแก้เสียแล้ว จิตราไม่สามารถมีชีวิตที่บอบช้ำอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปได้อีก เธอได้เขียนจดหมายเอาไว้ ที่ปลายเตียงของเธอ ว่าได้เจอกับอะไรบ้าง เมื่อเขียนเสร็จแล้วเธอได้ใช้เชือกผูกคอ ดาบชีวิตตัวเองในห้องดับจิต จนจิตตา ได้เป็นผีเฮี้ยนเฝ้าห้องดับจิต เพราะเธอคิดแค่ว่า จะอาฆาตคนในนี้ให้หมด เมื่อถึงเวลากะเช้า เจ้าหน้าที่ชาย ที่กำลังเข้ามาทำงานปกติ จิตราใช้วิธีอำพรางห้อง ไม่ให้เขาเห็นสิ่งที่ไม่ดี สักพัก เขาได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง จนรีบมองหันควับไปในทันที สิ่งที่เจอนะ เป็นผีสาวถูกคลุมด้วยผ้าห่อศพยืนจ้องเขาด้วยความอาฆาต จากนั้นจิตตาได้จัดการกับเจ้าหน้าที่ผู้ชายทุกคน ที่เข้ามาในห้องแห่งนี้ เมื่อเรื่องราวใหญ่โต เจ้าหน้าที่ชายที่เข้ามาทำงานไม่สามารถกลับออกไปได้สักคนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นำพระมาเพื่อหาสาเหตุเรื่องนี้ทันใดที่หลวงพ่อเข้ามาที่ห้องดับจิตก็ได้เห็นจิตตานั่งกอดเข่าร้องไห้ หลวงพ่อจึงได้นั่งทางในคุยกับเธอ และรับปากว่า จะส่งวิญญาณเธอให้ไปสู่สุคติ เพื่อไม่ให้เธอกลับมาทำเวรทำกรรม ที่ห้องนี้อีกต่อไป จิตตาได้ขอหลวงพ่ออย่างหนึ่ง
บอกพ่อแม่หนูด้วยว่า หนูรักและเป็นห่วงท่านเสมอ และขอโทษที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ เพื่อตอบแทนบุญคุณของท่านได้
หลังจากนั้นห้องดับจิต ก็ถูกทิ้งเอาไว้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ